สวัสดีครับวันนี้ ก็พามาชม 6640 นะครับ คันนี้เป็นรถ เข้ามาใหม่อีกคันนะครับคนละคันกับที่รีวิวไปก่อนหน้านะครับ เมื่อวานเข้ามาใหม่ครับแล้วก็ได้ทำการนะครับเข้ามา เช็คนะครับ เช็คไม่ได้เช็คอะไรมากนะครับคันนี้ก็ รถมาสภาพดีอยู่ครับ ช่วงหน้าก็ไม่ช้ำนะครับช่วงหน้าดีอยู่ ครับ ซีลล้ออะไรก็ไม่ซึมไม่รั่วนะครับก็เดี๋ยวจะเช็คให้ใหม่เลยครับ เช็คให้ใหม่แล้วก็ ชุดคานหน้าปรับให้ใหม่หมดเลยนะครับเปลี่ยนซีลล้อเปลี่ยนอะไรให้เรียบร้อย เครื่องดีครับคันนี้เครื่องเพิ่งฟิตมานะครับเครื่องไม่หลวม เครื่องแน่นดีเลยครับ ท่อนเกียร์ก็ดีครับคันนี้ แต่ก็จะมีหอนตรงเฟืองกะลาครับเดี๋ยวจะตัดท่อนแล้วก็เปลี่ยนเฟืองขับปั๊มเฟืองกะลาให้ใหม่นะครับ เป็นปี 96 นะครับคันนี้ นี่ ปี 96 นะครับปั๊มขาวก็ใหม่นะครับไดนามิติกเคห้างนะครับ ปั๊มขาวใหม่นะครับ ก็ที่เห็นคานหน้าก็ไม่ค่อยรั่วซึมหรอกครับ ซึมแค่กระบอกเลี้ยวฝั่งซ้ายนะครับนิดหน่อย ก็ ซีลเดือนหมูตรงกลางนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะเช็คเปลี่ยนให้ใหม่เลย เครื่องก็แห้งดีครับไม่เยอะไม่ซึม ก็จะมีซึมตรงข้อต่อแป๊บโซล่านะครับนิดหน่อยเราจะทำให้ใหม่นะครับ ข้อต่อแป๊บโซล่านะครับนี่ครับที่เขาใส่กาวมานะครับเดี๋ยวจะทำให้ใหม่ นี่ครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับเล็กน้อย เครื่องดีเลยครับคันนี้หม้อน้ำก็ใหม่นะครับ หม้อน้ำใหม่ไดชาร์จใหม่นะครับ รถข้างๆพร้อมใช้งานนะครับเครื่องดี ครับเรามาเช็คให้ใหม่ยางดี4เส้นนะครับยางใหม่ๆเลย ยางประมาณ 90% นะครับ 4เส้นครับคันนี้ได้ยางก็คุ้มแล้วครับ กระทะล้อก็สวยครับทั้ง4ล้อเลย เวทมีให้ปกตินะครับมากับรถเลย บังโคลนชุดเฟอร์นิเจอร์ก็เดิมนะครับไม่แตกไม่ผุนะครับ ทรงปกติเลยแน่นหนา ครับแข็งแรง พวกแท่น นั่งอะไรก็ปกติครับไม่ผุไม่แตกนะครับ ก็ คันนี้เขาแปลงบดเพลามาให้แล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วครับไม่ต้องทำอะไรเลย ก็จะมีเปลี่ยนแขนยกให้ใหม่นะครับเพราะเขาเชื่อมดามตรงนี้มานะครับ นี่ครับ เปลี่ยนแขนยกให้ใหม่สองข้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะเช็คพวก ล้อหลังนะครับซีลล้อเปลี่ยนซีลล้อปรับแผ่นเบรกปรับอะไรให้ใหม่ปรับเฟืองท้ายให้ใหม่นะครับ แล้วก็เช็คไฮดรอลิกให้ใหม่ หลักๆเพราะว่าเกียร์กับเครื่องนี่ครับสภาพดีเกียร์ดีเลยคันนี้ ก็ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่ถ้าเช็คเสร็จนะครับ นี่ครับ เบาะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับหลังคาเปลี่ยนให้ใหม่ จะให้ดูชุดเฟอร์นิเจอร์ครับเดิมๆครับเดิมๆเลย นี่ครับ มีรั่วซึมนิดหน่อยครับมันไม่เยอะครับคันนี้ ไม่ได้เยอะมากมายครับ เครื่องแห้งดีครับ ชุดสีชุด ฝาครอบบังโคลนก็ดีหมดเลยครับ ทรงเดิมๆครับคันนี้ก็เดี๋ยวจะเก็บสีเก็บอะไรให้ใหม่ ถ้าลูกค้าเอาสภาพนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรก็ได้ครับ สภาพยังดีอยู่ทรงยังดีอยู่ติดสติกเกอร์ใหม่พอครับ นี่ครับที่เห็นชัดก็คือซีลกระบอกเลี้ยวฝั่งนี้ครับที่ซึมลงไปนะครับ เดี๋ยวจะจัดการให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ อันนี้ดุมไม่ช้ำนะครับ คานหน้าไม่ช้ำนะครับ สวยทั้งสองข้างเลย ได้คานเป็นรุ่นใหม่นะครับคานตัวนี้เป็น มีเหลี่ยมกัดแตกนะครับตัวนี้ครับเป็นรุ่นหลังนะครับรุ่นก่อนหน้านี้จะไม่มีเหลี่ยมนะครับ นะครับ ประมาณนี้ครับ ตรงไหนที่มีตำหนิเราจะเก็บให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับให้ดูกว้างๆครับคันนี้สวย สวยตรงที่ว่า บอดี้ก็สวยครับระบบดีนะครับ แล้วก็ได้ยางใหม่ด้วยครับได้ยางดีด้วยนะครับคุ้มเลย คันนี้ถ้าเก็บให้เรียบร้อยก็600,000 ปลายๆนะครับ ถ้าไม่ทำสีนะครับ ถ้าทำสี เปลี่ยนอย่างอื่นด้วยก็ประมาณ7 กว่าครับ แต่ว่าเราจะถ้าลูกค้ายังไม่ ไม่มีลูกค้ามาเอาตามสภาพแล้วก็ จะทำสีให้เรียบร้อยเลยแล้วก็จะเปลี่ยนด้านหน้าให้ใหม่แล้วก็เปลี่ยน คันล่างให้ใหม่นะครับคันล่างคือคันเกรดตัวล่างนะครับ เพราะว่ามันมีดามมีอะไรมาไม่สวยนะครับเดี๋ยวจะทำให้ใหม่เลย PCO ใช้ได้ปกตินะครับ ก็ ลูกค้าสนใจก็โทรมาคุยให้ได้ครับเพราะว่า ถ้าเช็คเสร็จแล้วก็พร้อมใช้งานนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ คุยเรื่องราคาคุย รายละเอียดกันได้นะครับตอนนี้ ยังมีเวลาครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมาก ชุดด้านหน้าเป็น CMT ครับหลังก็ CMT คันนี้จะเป็น CMT ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ก็ ราคา600,000 ปลายๆนะครับเก็บให้เรียบร้อยแต่ว่าไม่ได้ทำสี ครับถ้าทำสีก็เพิ่มไป7 กว่าครับ พร้อมส่งถึงบ้านคันนี้เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ เจ้าของเพิ่งโอนมานะครับ ส่งได้เลยครับคันนี้ส่งได้เลย รูปส่งได้เลย ถ้าลูกค้าสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ เบอร์โทร 089-720-0943 นะครับ อีกรอบนะครับ เบอร์โทร 089-720-0943 นะครับ ก็โทรมาสอบถามนะครับ พูดคุย เรื่องรายละเอียดได้นะครับ เรื่องราคามาคุยกันได้เลยครับ มาดูตัวจริงได้เลยครับที่อู่ ประมาณนี้ครับ เครื่องติดได้ปกติครับ เครื่อง เดี๋ยวติดให้ดูครับ เครื่องดีครับ เครื่องนิ่มครับ เครื่องทำมาใหม่ครับ พวงมาลัยก็เบาครับ ครับ เครื่องดีครับ เครื่องทำมาไม่นานครับ เจ้าของก็ใช้เองครับ ไม่ได้ใช้งานโหดอะไรมากครับ เจ้าของขายเพราะว่าไปซื้อ TS 90 นะครับ ว่าตัวนี้ ถ้าไถนากว้างๆมันจะ เร็วไม่สู้ TS นะครับ TS จะลดรอบเร็วกว่า แถวทุ่งกุลาครับ เขาก็เลยต้องขายออก อยากได้รุ่นที่มันคล่องตัวเร็วกว่านี้ครับ ถ้าคันนี้งานไร่เหมาะเลยครับ งานไร่งานนาได้หมดแล้วครับ แต่ว่าบางคนอาจจะไม่ชอบเพราะว่า เขาว่ามองไปว่าช้านะครับ ไม่เกี่ยวกันหรอกครับ อยู่ที่คนใช้มากกว่า อันนี้ก็โดยรวมก็สมบูรณ์แบบครับ เพราะว่ามัน balance น้ำหนักตัวดีกว่า มันจะรอบอึดกว่าครับ ถึกกว่านะครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวจะทำการถอดนะครับ ถอดล้อสองข้างนะครับ เช็คสะโพกซ้ายขวานะครับ เช็คแผ่นเบรกให้ใหม่ เช็คเฟืองท้ายให้ใหม่ เช็คไฮดรอลิก เช็คปั๊มแดงให้ใหม่นะครับ ดูให้เรียบร้อยนะครับ ยกหางไม่ให้ร่วงไม่ให้ลั่นเลยครับ จะเช็คให้เรียบร้อย ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ สอบถามที่เบอร์โทร 089-720-0943 นะครับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ